คือผมเข้ามาโรงเรียนวันแรกนะครับ ผมคิดว่าโรงเรียนนี้อาจจะไม่มีอะไรดี แต่พอเรียนเรียนไปก็มีแบบว่าอาจารย์ อาจารย์ที่แบบว่า มีคุณภาพมาสอนเราให้อย่างเต็มที่ไม่คิดแบบว่าเด็กคนนี้จะเป็นยังไง หรือจะเป็นยังไงเขาสอนเราอย่างเต็มที่ไม่แบบว่าปิดปกปิดความรู้เขาสอนเราออกมาหมดเลยอะครับ
ตอนแรกมาตอนแรกมาอยู่มหนึ่งเนี่ยสงสัยมากว่าทำไมเขาไม่ให้อิสลาม เหมือนไม่ให้มีอิสลามมีส่วนร่วมอะไรอย่างงี้แต่ว่าความจริงแล้วมาอยู่เวลามาอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากอะค่ะแบบอิสลามก็คืออยู่ของอิสลามก็เราก็คือเพื่อนกันแล้วก็อิสลามกับพุทธก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเราก็แค่มีวิถีศาสนาอะไรแตกต่างกันน่ะค่ะ
และเชื่อสนิทว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้คนเนี่ย รู้จักยับยั้งชั่งใจจนไม่ละเมิดกฎหมายได้
ธรรมะนะคะ สอนให้ประเทศชาติ มีหลักธรรมในการพัฒนาประเทศสำหรับรัฐบาลในการปกครองนะคะ วัดสำหรับชุมชนนะคะ ก็ สามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจค่ะทำให้เรามีความสบายกายสบายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือเอ่อผู้ปกครองนะคะที่ทำงานหรือเรียนอยู่ การมาวัดการได้ปฏิบัติธรรมถือเป็นการทำให้จิตใจสงบค่ะ แล้วก็ทำงานทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ
เราเป็นอาสาของโรงเรียนนะคะ ก็เหมือนว่ามีงานอะไรที่เราพอช่วยได้เราก็ช่วยอะค่ะของโรงเรียนอะ
เวลามีวัดมีงานกิจกรรมอะไรอย่างงี้ถึงเราจะเป็นอิสลามแต่เราก็ต้องไปช่วยเพราะว่าเหมือนตอบแทนบุญคุณของวัดอะค่ะที่ให้เรามาอยู่ฟรีอยู่ที่มาเรียนที่วัดของฟรีอะค่ะ
ให้เราใช้ที่ดินของเขา มี มาสอบเอ่อพวก ธรรมะพวกชั้นตรีโทเอกค่ะ แล้วก็บางครั้งก็จะมา เอ่อสวดมนต์แต่สวดมนต์นี่จะมาทุกวันศุกร์ตอนเย็นค่ะ
ก็คือตอนนี้ผมอยู่ในกองร้อยพิเศษของโรงเรียนมัธยมวัดหนองจอก ซึ่งเอ่อปฏิบัติงานช่วยเหลือชุมชนต่างๆ ก็คือในด้านต่างๆ อย่างเช่น อย่างมีงานวัดผมก็มาช่วย ดูจอดรถ แล้วก็ถ้ามีงานอื่นๆผมก็ไป ไปช่วยครับผม
ในมุมมองของผมอะครับ โรงเรียนวิถีพุทธอาจจะส่งเสริมพุทธเป็นหลักอะครับ อาทิเช่นการทุกวันศุกร์อะครับ จะมีการสวดมนต์การแยกพุทธอิสลาม พุทธจะอยู่ พุทธจะแยกของพุทธด้วยด้วยการประกอบกิจของเขาอาทิเช่น การสวดมนต์การทำของศาสนาศาสนาของพุทธต่างๆ ครับ อิสลามก็ที่เช่น การท่องดูอา การขอพร แล้วก็การทำปฏิบัติของอิสลามต่างๆอะครับ
ถึงแบบว่าจะมีวิถีพุทธเนี่ยแต่ว่าแถบเนี้ยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามใช่ไหมคะเขาก็ยังไม่ทิ้งว่าวิถีอิสลามยังไงอิสลามเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมของเขาพุทธก็มีกิจกรรมของคนพุทธ
คือทุกคนเท่าเทียมกันหมดอะค่ะ
ค่ะไม่มีใครแยกว่าคนไหนคืออิสลามคนไหนคือพุทธพวกเราคือเพื่อนกันหมดในโรงเรียนเนี้ยค่ะ
ศาลพระครับ วัดศาลพระนี่ ผมว่าประทับใจประทับใจที่สุดแล้วครับ เพราะโรงเรียนเก่าผมไม่ไม่มีศาลพระครับ ผมเข้ามาก็เห็นว่ามีคนกราบไหว้หรือว่าคนจาก ต่างโรงเรียนเข้ามาบูชา ผมก็งงด้วย ว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างไร ผมก็เลยไปถามครูบาอาจารย์ว่า มันศักดิ์สิทธิ์ยังไงเหรอศาลพระนี้เขาก็บอกว่าอยู่เป็นพระคู่โรงเรียนเพิ่งมาจากวัดหนองจอกครับ มาไม่มาอยู่หลายปีแล้วแบบผู้คนจากชาวบ้านแถวแถวหนองจอกก็มาบูชาเคารพกราบไหว้เป็นประจำครับ
เขาจัดการโรงเรียนวิถีพุทธได้สมประโยชน์เด็กยิ้มแย้มแจ่มใสเดินผ่านก็สวัสดีค่ะขา เราไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรถามก็แนะนำ มีอัธยาศัยไมตรีดี นี่แหละคือธรรมะที่เด็กเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเห็นชัดๆประโยชน์เขาไม่รู้จักเลยว่าผมเป็นใครเนี่ย เมื่อเราถามคำถามง่ายๆหรือเดินผ่านไปเขาก็มาเคารพครูนี่เห็นผมเดินสเปะสปามานะก็มาถามว่าท่านมาทำอะไร ก็แสดงว่าทั้งครูและนักเรียนในโรงเรียนนี้ ใช้วิถีพุทธกำกับการประพฤติปฏิบัติของเขาจริงๆ
ก็ยังมีงานจากโรงเรียนอื่นที่เขามาขอแรงให้ไปช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ไม่ได้ได้อะไรอะค่ะ แต่เราช่วยด้วยความเต็มใจความสมัครใจอะค่ะ
ศาสนามีไว้เพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจของเราอะค่ะ ถ้าเกิดคนที่ไม่มีศาสนาเนี่ยก็เป็นบางคนเนี่ยเรียนจบได้เกียรตินิยม แต่ว่าไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวในจิตใจเนี่ยก็โดดตึกตายอะไรเยอะแยะค่ะ
ก็ มีความสุขดีค่ะ กีฬาก็เน้นไป เรียนก็ จะ เรียนก็พอเข้าใจอยู่
มันแตกต่างกันกับโรงเรียนปกติก็คือเขาจะเอ่อเน้นด้านคุณธรรมจริยธรรม ก็คือให้เราดำรงอยู่ในแบบ สำหรับของศาสนาพุทธไม่นอกลู่นอกทางเขาจะมีการจัด บางทีอบรม นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก ของ เอ่อของวัดหนองจอกครับผม เอ่อผมเปล่าครับผมเป็นมุสลิมครับผม
การเจอหน้าคุณครูก็การเป็นทักทายด้วยการสวัสดี เจอเพื่อนก็ยิ้มให้กันถ้าสนิทถ้าไม่สนิทมากก็แค่ยิ้มให้กันนะครับ
ไหว้ครับ
ไหว้ค่ะ ตอนเช้า
ตอนเช้าตอนเย็นกลับบ้าน
ไหว้เดินเวลาเดินกลับมา เดินเข้ามา อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องยกมือไหว้
ยกมือไหว้
และก่อนกลับก็ต้องไหว้ด้วยค่ะ
ครับ
บ่อยๆละหมาดทุกเวลาเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเป็นเป็นความดีที่ติดตัวเหมือนคนพุทธเขาว่าเป็นกกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำคนดีผีคุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอิสลามก็จะมีแบบมลาอิกะฮ์อะไรอย่างงี้คอยคุ้มครองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราเห็นมุสลิมในภาคใต้แล้วสรุปว่ามุสลิมก้าวร้าวเนี่ยที่จริงเราสรุปผิด มุสลิมที่อยู่ในชนบท อื่นๆอย่างอยุธยาปทุมธานีอะไรเนี่ยก็เป็นชุมชนคนไทยที่สงบ ไม่มีปัญหาขัดแย้งกลมกลืนระหว่างวัดกับโรงเรียน ที่ภาคใต้นั้นมันเป็นเรื่องอื่นนะไม่ใช่เพราะพุทธกับมุสลิมเข้ากันไม่ได้ไม่ใช่ครับผมเชื่อว่า ถ้าเรารู้จัก จัดการที่ดีแล้วใช้ธรรมะของกันและกันไม่ก้าวก่ายกัน ศาสนาพุทธกับอิสลามเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับผมเชื่ออย่างนั้น
เย็นวันศุกร์เขามีกิจกรรมก็คือเขาจะแยกระหว่าง มุสลิมกับศาสนาพุทธศาสนาพุทธก็จะมาอบรมมา สวดมนต์ แล้วก็ส่วนมุสลิมก็จะไปอบรมอีกด้านหนึ่งครับผมซึ่ง ก็แยกกันไป ก็จะมีการละหมาด การจ่ายซะกาตถือศีลอด การ ไปทำฮัจญ์ก็คือแล้วแต่ ครับผม
ก็คือเพื่อนเหมือนกันนะครับ
เพื่อนเหมือนกัน
แล้วก็คุยเหมือนกัน แล้วก็คุยเรื่องว่าหลักศาสนาของเรามีอะไรบ้างศาสนาของเขามีอะไรบ้างอย่างเขากินอย่างอิสลามกินหมูไม่ได้ครับเราก็ไม่ชวนเขากินหมูแล้วก็ไปกินร้านที่มีไม่มีอาหารหมูครับ
มาแลก เหมือนมาแลกเปลี่ยนความรู้กันน่ะค่ะ
พุทธกับอิสลามอะ
สอนให้เป็นสอนให้เราเป็นคนดีค่ะ
สอนให้เป็นคนดีค่ะ แล้ว
ไม่เบียดเบียนผู้อื่นน่ะค่ะ
ทุกศาสนาเนี่ยมีเป้าหมายให้คนเนี่ยมีความสงบ
ก็คือทุกศาสนาสอนให้พวกเราเป็นคนดีครับ ที่เหมือนกัน ครับ
ผมจะไปเป็นเพื่อนโรงเรียนวิถีพุทธที่เขากำลัง ขาดกำลังใจเนี่ยนะครูโรงเรียนวิถีพุทธที่หมดกำลังใจเนี่ย ที่ได้ยินคำพูดเราอย่าเอาเงินมาเป็นอุปสรรค ไม่มีงบประมาณเนี่ยเราก็ทำด้วยใจถวายเป็นพุทธบูชา แล้วทุกคนเมื่อเราทำด้วยใจโดยที่ไม่มีอะไรเป็นอามิสสินจ้างเราแล้วและไม่ได้มีความประสงค์จะได้อะไร เอาบุญกุศลเป็นที่ตั้งแล้วก็ทำผมก็เชื่อว่า ครั้งหนึ่งหนึ่งที่ไปเนี่ยอย่างวันนี้ผมคิดว่าเมื่อไปเผยแพร่แล้วเนี่ยมหาจุฬาซึ่งมีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศเนี่ย ก็จะมีผู้ฟังเป็นแสนๆ